ครับสวัสดีนะครับผมฮะวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำอาชีพ Thief นะครับผม อาชีพ Thief นะครับ อย่างที่เคยบอกไว้ใน เจ้าคลิปก่อนๆนะครับผม พูดนะฮะ ว่ามันก็คล้ายๆ Night Hound หรือว่า Riki นะครับไม่ .a หรือว่าในฮอนนะครับผม นะฮะ มาเริ่มที่ skill ก่อนดีกว่านะครับผมฮะ skill ทับการ skill นะครับ สำหรับ Super Win IP นะครับผมก็จะมี7 skill นะครับผม ผม เริ่มแรกที่ skill Apple นะครับ skill Apple ก็คือง่ายๆเลยนะฮะ ก็คือทำให้เลือดเด้งนะครับผมเพราะว่า มัน Thief นะครับก็คือมันเป็นสายเทคนิค ดังนั้นทำให้ มันค่อนข้างเปราะบางนิดนึงนะครับผม นะฮะมาที่ skill back step นะครับหรือก็คือแทงข้างหลังนั่นเองนะฮะ when attacking the target from behind นะครับผมก็คือเวลาเรา โจมตีศัตรูทางข้างหลังนะครับ damage ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผม ถือว่าแรงเลยทีเดียวนะฮะ ผมว่าในความคิดผมนะครับถ้าเป็นใน PVP นะครับผมก็คงต้องเป็น Swordman หรือว่า Thief นี่แหละครับก็จะโหดที่สุดแล้วนะครับผม โอเคนะฮะต่อไป skill Blink Blink ก็นั่นแหละฮะก็คือ teleport behind the target ก็คือทำให้เรา blink ไปข้างหลังของศัตรูนะครับผม นะฮะ Sonic Attack นะครับผม ก็คือเวลาเราตีออกไปนะฮะมันก็จะทำให้ศัตรูกระเด็นออกไปนะครับผม Step back นะครับก็คือ นี่นะฮะโชว์เลยดีกว่านะครับ Step back ก็คือทำให้เราเด้งถอยหลังมานั่นเองนะครับผม แล้วก็ skill ต่อไป Wind Walk นะครับ Wind Walk ก็นั่นแหละ นะถ้าคนที่เคยเล่นฮอนมาหรือว่า อะไร พวก MOBA นะครับผม ก็จะรู้ดีกันนะครับผม นะครับ Wind Walk Wind Walk 1 2 3 อู้เย่ นะครับผม Wind Walk คือ skill ล่องหนนั่นเองนะฮะ อันนี้นะครับอันนี้ผมว่าก็จะทำเป็น dungeon นะครับ อันนี้ก็กำลังพยายามทำอยู่เหมือนกัน นะฮะ เราเริ่มมา ใช้ skill ก่อนดีกว่านะครับแต่ผมเสกมอนมาให้ดูนะครับม็อบ ซอมบี้นะฮะ โอเค นี่คือ skill ผมเริ่มแรกที่ skill blink นะครับผม ปุ๊บฮะแล้วก็เราก็จะ blink มาข้างหลังนะครับผม เฮ้ยมืดจง เดี๋ยวกัน นะฮะ ต่อไปก็เป็น step back ก็คืออย่างที่รู้กันนะครับผม ก็ใช้เวลามอนนะครับ จะใกล้เข้ามาใกล้เรานะครับ แล้วก็วิ่งหนีออกมานะฮะไอ mob spawn fighter นี่แล้วกันนะครับ มันจะได้ไม่โดนแดดเผานะฮะใช้ตัวนี้อย่างที่ผมจะใช้นะครับ ก็จะเป็นวิ่งออกมาวิ่งมาข้างหลังนะครับผมแล้วก็ใช้ Sonic Attack นะครับผม อันนี้ใช้สำหรับ PVP นะครับผม มันก็จะแรงค่อนข้างแรงอยู่นะฮะ เลือดเราลดนะครับ แล้วก็กินแอปเปิลปุ๊บเลือดเราจะเด้งออกมานะครับผมอันนะผมก็หมดแล้วนะครับ skill ของมันนะครับอ๋อเหลือ Poison Arrow นะครับอาชิกรรมไฟหมด Cast Level Poison Arrow นะครับ Shoot the arrow that impel นะครับผมก็คือมันก็จะยิงธนูออกไปนะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูของเรานะฮะติดพิษนี่นะครับผมศัตรูก็จะติดพิษนะครับนะฮะมันก็จะชะงักชะงักชะงันนะฮะแล้วก็ตีครับ วิ่งไปข้างหลังนะครับผมเอาไม่ได้นี่หว่าเอานี่เลยนะครับผม ก็จบแล้วล่ะครับนะฮะกับสำหรับคลิปแนะนำ skill ของ Thief นะครับผม แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย